วันนี้นะครับเรามาอยู่กับเจ้า Mercedes-Benz E250 CGI Coupe นะครับบอกเลยว่าคันนี้ปี 2011 นะครับสวยสุดในรุ่นแน่นอนนะครับผมและที่สำคัญครับราคาของเขานะครับที่คานั้นนะครับขายเพียง 499,000 บาทนะครับผมและที่สำคัญครับมีการันตีให้ครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและการันตีเลขไมล์แท้ให้ด้วยโดยการตรวจ inspection เลยนะครับผม ความสวยของคันนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผมไฟหน้าครับเป็นไฟหน้า projector lens นะครับสวยๆแบบนี้นะโคมใสๆเลยนะครับกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้า 2 ชั้นนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับล้อแม็กครับเป็นล้อแม็กนี่สวยๆแบบนี้เลยเดิมๆโรงงานมาเลยนะครับลาย AMG นะครับเป็นตัว 2 ประตูนะครับกระจก frameless นะครับให้ความสปอร์ตมากๆครับส่วนด้านท้ายนะเป็นด้านท้ายลาดนะครับให้ความสปอร์ตสุดๆครับผมเป็นไฟท้าย Full LED นะครับท้ายเก็บสัมภาระนะครับและที่สำคัญครับดูนะครับสะอาดมากๆครับเราสามารถพับเบาะไปได้ด้วยนะครับนี่ทั้งสองข้างเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามภายในของเขากันต่อครับคันนี้จากเบาะก่อนเลยครับเบาะเป็นเบาะหนังแท้สีดำนะครับเดิมด้ายตะเข็บสีขาวครับแล้วดูครับภายในของเขาเบาะของเขานะครับสะอาดมากๆครับรูปทรงต่างๆนะครับยังสมบูรณ์อยู่เลยนะครับถือว่าเจ้าของเก่าดูแลดีรักษาดีมากๆครับพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับมาพร้อมกับ paddle shift นะครับหรือเกียร์มือนั่นเองนะครับจอครับจอกลางเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับนี่สามารถเชื่อมบลูทูธหรือว่า Android Auto ได้เลยนะครับผมในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะครับนี่ครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด 1.8 ลิตรนะครับผมนี่ ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับพาชมกันได้เลยครับและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Mercedes-Benz E250 CGI Coupe คันนี้นะครับผม โทร 090-799-9999 ครับผม หรืออยากชมรูปภาพเพิ่มเติมวิดีโอเพิ่มเติมนะครับ add line ครับ @car แล้วก็เลข 9 นะครับผม หรือเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่ตลาดยนต์ออโต้คาซ่ารามอินทรากม.7 นะครับ และพบกันครับ